แม่นหยังอีกหัวหน้า โอ้ย ป้ายร้านคำสะอี สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้เราก็มาปิดการขายรถ 10 ล้อล็อกกี้เครนคันนี้นะครับ เป็นทางการครับผม เสี่ยอุนโทรมาบอกว่าให้ไปส่งวันนี้เลยนะครับผม ทางเราไม่รอช้านะครับ รีบจัดส่งให้ทันทีครับผม อันนี้ทีมงานของเราจัดส่งให้นะครับ เสี่ยอุ่นไม่มาขับเองครับ ให้ไปโดยโชเฟอร์สอน โชเฟอร์สอนอากครับผม <laughs> เตรียมตัวจัดส่งครับ เราจะวิ่งถนนเส้นตัดใหม่นะครับผม เส้นทางเราก็โชเฟอร์สอนอากก็น่าจะรู้นะครับ เพราะว่าตรงที่เราไปส่งรถบัสนะ ที่เราไปกินอาหารป่ากันนะ ออกก่อนเลย เดี๋ยวผมตามหลังไปครับผม บีบแตรนะ มีแกปะ ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับผม ค่อยไปค่อยมา ไอ้สอน ไอ้สอน แล่นเข้ากสินตัดใหม่เลย ไป ไป แล้วแต่ ไปโพนทองเนาะ จังไปเลี้ยวขวาหม่องรถไถเลย ไปครับผม ปิดการขายเป็นทางการครับ ต้นทางร้านมาวินเชียงกง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ แล่นครับ แต่ว่าปลายทางจังหวัดมุกดาหารครับผม ป๊าด มันแล่นก็ยังบ่เคยขับก็เถอะล่ะ เฮียครับ จอดไสครับ สอนอากมาถึงแล้วนะครับผม จอดข้างในเลยครับ
มันดีอยู่บ่เคน
ดี เครนเนี่ยใช้งานได้ครับผม เสียอย่างเดียว คอมันมีฮอยดาม
โอ้ นี่
ครับ
ยามมันจะให้ต้องออกใหม่เลยเนาะ
ครับ โอ้ ตะเว็นแยตา ครับผม ตอนที่เรามาส่งรถทัวร์นะครับ เราไปส่งข้างในเนาะ ตอนมาส่งรถทัวร์ แต่ว่าทีนี้มาส่ง 10 ล้อ ให้มาส่งที่ซีแพคเลย ทีแพคพื้นที่ตรงนี้เสี่ยอุ่นซื้อใหม่เนาะ
ซื้อใหม่
30 ล้าน เนื้อที่ 7 ไร่ มาตรฐานเลย
7 ไร่ 70 ตารางวา
โอนเสร็จ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยหมดเลย
โอ้ โอน
จ่ายสดเลย
จ่ายสดเลย 30 ล้านเลย โอเค นี่ครับ
ไม่ได้ค้างไม่ค้างเลย
จ่ายสดแล้วก็โอนที่พื้นนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ รถไหล
โอ้ พ่อก็ดีเลยอ่ะ โอ้
นี่ครับ
บ่ได้
พื้นที่
ครับผมก็คือนี่
ซีแพคของเสี่ยอุ่นนะครับผมซื้อใหม่ครับเนื้อที่7 ไร่นะครับ30 ล้านนะครับติดถนน4 เลน ติดถนน4 เลนมุกดาหาร
ใช่
นคร
นครพนม
มุกดาหารนครพนมครับผม ออกจากมุกดาหารมาจากโลเหรอ
7 กิโล
ออกจากมุกดาหารไป
7 กิโล
มา7 กิโลอยู่ซ้ายมือ
ข้ามสะพานไทยลาวไป
ข้ามสะพานไทยลาวเลยนะครับโอเค โอ้โห30 ล้านนะครับจ่ายสดเลยโอนเรียบร้อยครับผม อ้าวเข้าเรื่องครับผมรถ10 ล้อรถเคนเพิ่งมาถึงนะครับ ขับมาโดยโซเฟอร์สอนอากนะครับผม ขายยกโป้นะครับ ยืนยกโป้นะ ครับผม
รถแมคโครเพิ่งเอามา6 7 ตัวอยู่นู่นนะ6 ตัวอยู่นู่นเลย
<laughs>
อยู่ที่บึงกาฬเนี่ย
บ้านนี่เป็นพ่อคือเป็นพ่อเฒ่าเหรอ
ใช่เป็นพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าอุ่นนี่
เออเนาะ
นะนวดเป็นลูกสาว
โอ้แสดงว่าเป็นพ่อเฒ่าโอ้ครับผมโอเคครับ
มาดูงานอยู่เขา
ได้
เดี๋ยวจะรื้อแล้วนี่
อ๋อนี่จะเลื่อนแล้วเนาะ
รื้อออกกัน
ครับผม
ทำบ้านจะทำบ้านอยู่นี่
โอเคครับ
โอ้มาแล้ว
<laughs> เพิ่งมาถึง
เดี๋ยวเย็นนี้เขาก็มาแล้วที่แผงงานปูนเขาจะออกมาแหละ
อ๋อ
ไปเอาที่สระบุรี
ครับ
กล้วยหอมชื่อกล้วยหอมเลยนะ
<laughs> ครับผม เพิ่งขับมาถึงครับผม จากกาฬสินธุ์มุกดาหารวิ่งไม่เกินชั่วโมงนะครับทุกวันนี้ถนนเส้นทางดีนะครับผม
ตรงนี้เขากำลังเฮ็ดใหม่เลย
ใครบ่หูจักว่าใครแซงเจ้าไหม
ครับไปเลยครับผมมันชนกันเมื่อเช้านี่มุนเลยอันรถทัวร์รถอัน
ใคร
เทเลอร์อะไรนั่นน่ะ
ปิดการขายเป็นทางการนะครับผมปิดการขายเป็นทางการขอขอบคุณเสี่ยอุ่นมุกดาหารด้วยครับ
มันพอดีเขามาเฮ็ดอัน
ครับพอมาถึงก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับผมซื้อมาใส่งานได้เลยแม่นบ่ครับเนี่ย โอ้โหรถมอเตอร์จอดมือเจ้าเขามาใส่เลยเนาะ <laughs> นี่นะครับรถเพิ่งขับมาถึงนะครับเอามาใช้งานเลยครับผม แกแบบจากโล่งโม่ของหันแน่นบ่ แกแบบจากโล่งโม่มาครับเอามาทิมไป นี่ครับนี่แหละครับมันจังสบายใจซื้อมามันใส่งานได้รถนั่นบ่
นี่จะมารถ
นี่มันจะเป็นรถเนาะครับผม
นี่จะมารถพร้อมใช้งาน
ถึกและดี
เฮ็ดรถ
<laughs> ถึกและดีอ๋อ330,000ได้ฮอตเคน
ถึกและดีไม่มีที่ไหนในโลกนี้
แม่น <laughs> มีได้ครับมาวินเชียงกง
โอ้
<laughs> ถึกและดีครับผมนี่
ดังดีนี่เนาะ
<laughs> ครับผมนี่ครับเพิ่งจอดนะครับผมก็เสี่ยอุ่นให้ทีมงานหรือว่าลูกน้องทำงานได้เลยครับผม นี่แหละครับผมปิดการขายในราคา 330,000 บาทนะครับรถคันนี้ 330,000 บาทครับผมใช้งานได้เลย <laughs> นี่ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณเสี่ยอุนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารอีกทีนะครับ ที่โอกาสที่ไว้วางใจทางร้านของเรานะครับ ซื้อกับทางร้านมาวินเชียงกงนี้เป็นสองคันแล้วครับผม คันแรกเป็นรถบัสคันนั้นครับผม นี่ครับ โอนเรียบร้อยครับผม เป็นป้ายมุกดาหารเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็คันที่สองเป็นรถ10 ล้อเครนคันนี้นะครับผม ขอขอบคุณเสี่ยอุ่นมากมายนะครับผมที่ไว้วางใจทางร้านของเราได้มีโอกาสรับใช้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยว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 เจ้าเป็นยังอยู่นี่
โอ้เฮียเมาหรอก
ฮะเจ้าเป็นนี่ยัง เฮ้ย อะไรเด้อเบิ่งเอารถเด้อเออเออมาส่งรถเด้อไปพ่อเหล่าขาวดองสม ดองมาปีหนึงแล้ว เสี่ยอุ่นเล่าดองมาปีหนึงแล้วไอ้สอนกินหมดอยู่ดอกประมาณจักลิตร2 ลิตรผู้เดียวหอดบาทง่ายเว้ยเว้ยเอ้ยวันแต่หัวนะกินคือกันอยู่นี่เออขึ้นรถได้บ่อยู่นี่ตอนนี้อยู่มุกดาหารครับผม
ว่าไอ้เนี่ยมาแล้วโอ้เดี๋ยวมาขายหนังให้ตายแล้ว
ไปได้ไปโอ้ยสัวครับเนาะกินก็กินน้ำกันใช่ไหมเอาอีกแล้วเด้อเทียสองแล้วเด้อบ่ฮอดง่ายดอกมื้อนี้เทียสองเลยนี่เทียแรกมันขึ้นรถแล้วบ่ฮอดดอกมื้อนี้สอดแจ้งกลางพุ่นแล้ว เทียสองเด้อ บ่ฮอดดอกออกมาได้กิโลเดียวก็จอดหักกิโลเดียวจอดหักกิโลเดียวจอดหักแล้ว เวลามากกันนะ สอนหลักเอ้ย เวลามากกันนะเดี๋ยวใครส่งไปเสียวุ้นบ้างเนี่ย เสียวุ้นครับบ่ฮอดบ้านง่ายดอกครับเมื่อนี่ขับไปได้กิโลเดียวก็หักกิโลเดียวก็หัก
โอ้ยโอ้เจ็บ เดี๋ยว
เอาบอกเสียวุ้นเลย เมา
โอ้เรียนดีพอด
<laughs> ถิ่มเลยขวดน้ำถิ่มเลย <laughs> ขี้เดียดหักไว้ ไปได้อยู่บ่นี่เสียหักอีกบ่นี่
ตั้ง5 กิโลอันขี่รถดีๆขี่รถเนี่ย
เอาใครก็ขับดีๆป่านนี้ต้องกันจะมากเลย เจ้าของเมาไหมกิโลเดียวจอดหักกิโลเดียวจอดหักเมื่อไหร่ไม่สิฮอดเนาะ
ครับนี่ไง เดี๋ยวค่อยครับ
เจ้าเป็นหยังหัวล่ะ
โอ้
เอาถุงพลาสติกเลยเอาถุงพลาสติกแกะเลยหักแล้วก็ดึกทิมหักแล้วก็ดึกทิม สิมาจอดอยู่สิมาฮอดบ้านง่ายด้วยนี่มา เที่ยสามเลยสิเด้อ บ่ทันได้ออกฮอดมุกดาหาร เที่ยสามได้เลยเนี่ย กิโลละหัก บอกว่าจะเก่งใส่เราบอกแล้วจะเก่งใส่เราจะแสดง ฮากเทียเท่าไรเนี่ย เอาถุงพลาสติกหัวหน้าเจ้ามีถุงพลาสติกวะ สิว่าจอดฮากนี่ถุงน้ำเจ้านี่ แต่ปฏิยังห่อเบียร์ห่อหยังมาอีกอยู่เจ้าเอาขวดน้ำออก
บ่ผมจะห่อเหล้าเมียอยู่ไหม
โอ้
เรากินมื้ออื่นไหม เจ้ายังกัน
ห่อเหล้ามาอีก เต็มขวดมาก่อนใส่เหล้าที่เจ้ากิน อันดองมื้อหั่น เต็มขวดนะ
แม่น
แต่ปานนั้นยังสิกินอีกนะ บ่ฮอดดอกมื้อนี่ โอเคบ่ เมียได้นี่ สิฮากอีกบ่นี่
พอแล้วครับ นอนแล้วบัดนี้
เที่ยที่เท่าใดนี่
เที่ยที่สาม
บ่ทันฮอดคำสะอี ฮอดบ้านกุดแข บ้านบักดีพอดี บ้านกุดแขนี่ นี่บ้านกุดแขนี่ โอ้ย เบย ดีเอ้ย เที่ยที่สี่เลย ฮากอยู่ปลายร้านบ้านกุดแขอย่างดี นี่ดิ เห็นว่าป้ายบ้านกุดแขนี่นะ นี่ กุดแขเด้อเนี่ย กุดแขเด้อเนี่ย ป้ายร้านบ้านกุดแขเด้อดิ แต่ว่ามันมีป่าหญ้าบัง เบิ่งได้เด้อ เที่ยที่สี่เด้อ ถึงโด ถึงโด เป็นจังได๋สม แต่เก่าผู้อื่นเขากินแล้วค่อยแข็ง อันนี้กินแล้วค่อยตายฮากแตก โอ้ย โสมดองเหล้าไหม โอ้ย บ่ฮอดง่ายเด้หัวหน้า
เหมือนเดียวออม
เที่ยที่เท่าใดเนี่ย ฮากเที่ยที่เท่าใดเนี่ย
จำบ่ได้เลยเนี่ย
บ่ เที่ยที่เท่าใด
เที่ยสี่แล้ว
เที่ยที่สี่วะ บ่ทันฮอดคำสะอี ฮอดบ้านกุดแข บ้านบักดีพอดี บ้านกุดแขนี่ นี่บ้านกุดแขนี่ โอ้ย เบย ดีเอ้ย เที่ยที่สี่เลย ฮากอยู่ปลายร้านบ้านกุดแขอย่างดี นี่ดิ เห็นว่าป้ายบ้านกุดแขนี่นะ นี่ กุดแขเด้อเนี่ย กุดแขเด้อเนี่ย ป้ายร้านบ้านกุดแขเด้อดิ แต่ว่ามันมีป่าหญ้าบัง เบิ่งได้เด้อ เที่ยที่สี่เด้อ ถึงดู ถึงดู เป็นจังได๋โสม แต่เก่าผู้อื่นเขากินละควายแข็ง อันนี้กินละควายตายฮากแตก โอ้ย โสมดองเหล้าแหม โอ้ย บ่ฮอดง่ายเด้หัวหน้า
เหมือนเดียวออม
เทื่อที่เท่าใดเนี่ย ฮากเทื่อที่เท่าใดเนี่ย
จำบ่ได้เลยเนี่ย
บ่ เทื่อที่เท่าใด
เทื่อที่สี่แล้ว
เทื่อที่สี่แล้วบ่ แม่นหยังอีกหัวหน้า โอ้ย ป้ายร้านคำสะอี เทื่อที่ 5 แล้วเด้อ บ่ฮอดไสดอกมื้อนี้ กินคักกินแน่ครับผม อย่าเก่งใส่เหล้า มันหลับติอยู่นี่ แม่ง หลับบ่อยู่นี่ ขึ้นรถแหมเว้ย แม่ง
โอ้
สอนอากเมาหลายครับมื้อนี้ เทื่อที่ 5 แล้ว เทื่อที่ 5 แล้ว
เดี๋ยวหาส่งรถยามแลงนะ
ดม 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 ดมยาดม ต่อยผู้ดัง หลังจากฮากห้าเทื่อ ตายเอ็นเลือดสิน